ครับมาดูขบวนแรกเป็นขบวนรถเร็ว136ครับเดินจากอุบลปลายทาง กรุงเทพครับ ออกจากอุบลเวลา 7 นาฬิกา ตรงนะครับถึงกรุงเทพเวลา 18:40 นาทีครับ ครับเชิญชมครับ ขบวนเที่ยวต่อไปครับเป็นขบวนรถเร็ว142เดินจากอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพครับ ออกอุบลเวลา 17:35 นาทีครับ ถึงปลายทางกรุงเทพเวลา 5 นาฬิกาตรงครับของวันรุ่งขึ้น ครับเข้าเขตมาแล้วครับอีกสักครู่จะผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัติ เชิญชมครับ มาอีกขบวนครับเป็นขบวนรถเร็ว ขบวนที่135ครับเดินจากกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีครับ ออกกรุงเทพเวลา6 โมงนะครับ 6:40 ถึงอุบลราชธานีเวลา 18 นาฬิกาตรงครับ ตะวันก็ตกดินพอดีครับ ท้องฟ้าสวยงามมาก เชิญชมครับ